คนสนิทเปิดใจ หลังเข้าเยี่ยมพิ้งกี้ในเรือนจำ ดาราสาวขอทุกคนรอเรื่องนี้ จากกรณีการควบคุมตัวพิ้งกี้สาวิกา ไชยเดช ผู้ต้องขังระหว่างพิจารณาคดีแชร์ลูกโซ่ หลอกให้ร่วมลงทุนเทรดเงินตราต่างประเทศ ฟอเร็กซ์ สามดี มีมูลค่าความเสียหายสูงกว่า สองพัน ล้านบาท และมีผู้เสียหายเกือบหมื่นราย คืบหน้าล่าสุดวันนี้ สามสิบเอ็ด สิงหา สองห้าหกห้า จากผู้ที่ได้เข้าไปเจอพิ้งกี้ที่เรือนจำ ก็ได้ให้ข้อมูลสำคัญมาแบบนี้ ว่ากรณีข่าวที่ออกไปเกี่ยวกับพิ้งกี้ บางเรื่องเจ้าตัวยังไม่สามารถชี้แจงได้ด้วยตนเอง อยากจะวอนขอทุกคนอย่าฟังความข้างเดียว ตอนนี้อยู่ในระหว่างการพิจารณาคดี ซึ่งต้องใช้ระยะเวลา อยากให้ทุกคนเสพข่าวที่ออกมาต่างๆ อย่างมีสติ เพราะตอนนี้ข่าวบิดเบือนไปมาก ส่วนเอกสารที่ส่งฟ้องคดี พิ้งกี้ไม่เกี่ยวข้องโดยตรงกับสิ่งที่เป็นข่าว อันนี้พิ้งกี้อยากให้รอกระบวนการความยุติธรรม ซึ่งถ้าตัวเองมีความผิดจริง ก็ยินดีรับผิด สำหรับสภาพจิตใจตอนนี้เข้มแข็งขึ้น เป็นดาราก็ไม่มีสิทธิ์ชนใดๆ ปฏิบัติตามกฎของเรือนจำ และในวันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองห้าหกห้า จะมีการพิจารณาคดีสืบพยานเพิ่มเติม อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับฟังข่าวสารครั้งต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ